ทองคำยังไม่กลับตัวจับตาคำพูดพาเวลคืนนี้กราบสวัสดีนักลงทุนและสมาชิกยูแฮทุกท่านนะครับวันนี้พวกผมโค้ชไมกี้กับรายการวางแผนเทรดทองคำและวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 29 ตุลาคมและก่อนที่เข้าสู่เนื้อหารายการนะผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานยูแฮทุกท่านด้วยนะครับสำหรับทิศทางทองคำในวันนี้นะผมเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปจับตาเนี่ยตัวเลขข่าวกันก่อนนะผมก็เรียกว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเคลื่อนไหวนะผมใกล้ระดับต่ำสุดในรอบหลายเดือนนะผมเรียกว่านักลงทุนเนี่ยเขา forecast กันว่าทางเฟดเนี่ยจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในค่ำคืนนี้ผม 0.25 basis point นะผมเรียกว่าตลาดเนี่ย price in กันไปก่อนหน้านี้แล้วผมทำให้ราคาดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงนะครับผมตอนนี้นะผมซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็จับตาคำแถลงการของคุณเจอโรมพาวเวลในค่ำคืนนี้นะผมนี้ถ้าเราดูจากหน้ากราฟเนี่ยมีอยู่นะครับนี่ช่วงเวลาประมาณตี 1นะครับผมดูมีอัตราดอกเบี้ยนะผม2แล้วก็มีตัว press conference นะครับผมก็เรียกว่าข่าวตึงๆนะผมสำหรับค่ำคืนนี้นะผมนอกจากนี้ตลาดยังรอดูนะผมการพบกันระหว่างคุณโดนัลด์ทรัมป์และคุณสีจิ้นผิงนะผมในเกาหลีใต้นะครับผมที่จะถึงนี้นะครับผมในวันพุธเนาะรอนะครับผมถ้าเขาตกลงหรือเขาคุยกันได้เนี่ยความตึงเครียดทางการค้าเนี่ยก็จะลดลงอย่างมากนะผมก็ยังไงก็ติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับทิศทางทองคำเนี่ยดูราคากันนะผมว่าเราเล่นยังไงกันบ้างเนาะวันนี้ราคาเปิดเขาอยู่ที่ 3,952 นะผมก็เรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 3,970 ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยราวๆ18ถึง20 เหรียญนะครับผมเรียกได้ว่าอลังการนะช่วงนี้ทองคำเขาผันผวนสูงนะครับตอนนี้ก็เราเนี่ยดูยังไงกันได้บ้างแล้วก็หลังจากที่เขาเนี่ยมีการปรับตัวนะครับผม break trend line ลงมานะครับผมก็มองว่าเฮ้ยอาจจะฟอร์มตัวเป็นขาลงแล้วหรือเปล่านะผมหลังจากที่เขาเนี่ยลงไปแตะระดับ 3,870 ได้นะผมเรียกว่าใกล้เป้าหมายทางเทคนิคที่ 3,850 ผมเรียกว่าเป็นจุดแนวรับสำคัญเนาะก่อนที่จะ rebound ขึ้นนะผม 3,950 อย่างรุนแรงผมเรียกได้ว่า rebound ขึ้นมาเกือบ100เหรียญเลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้มองว่าเป็นจุดพักตัวนะผมมองว่ายังไม่ได้กลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นอาจจะออก sideway หรือว่าอาจจะลงต่อได้นะผมก็นักลงทุนเนี่ยจับตาผลการประชุมเฟดคืนนี้นะครับผมแล้วก็ถ้อยคำของคุณพาเวลอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะผมเราเล่นยังไงได้บ้างนะวันนี้ก็จริงๆผมมองโซนไว้ผมแนวต้านเนี่ยก็ประมาณ 4,000 นะครับผม 4,000 ถึง 4,020 นะครับผมแนวด้านบนตรงนี้นะถ้าเขามีโอกาสปรับตัวขึ้นไป test เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงได้นะผมตรงนี้ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย 3980 เนี่ยเราอาจจะแบ่งไม้เข้าไปก่อนนะผม 3,980 นะผมถึง 4,020 นะผมก็เรียกว่ากระจายความเสี่ยงเอาผมในกรอบเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสปรับตัวลงได้นะผมถ้าขึ้นไปถึงตรงเนี้ย SL แล้วก็อาจจะมองเป็น high นี้ก็ได้เนาะ 4,050 เนี่ยกรอบเนี่ยหรือว่า 4,030 แบบกรอบเนี่ยผมมองว่าอาจจะแล้วแต่ความเสี่ยงแต่ช่วงนี้มัน volatile มันสูงผมมองว่าเราตั้ง SL ไกลนิดนึงนะแล้วก็ TP อาจจะ ปล่อยไกลได้เหมือนกันนะผมก็เรียกว่าลองคำนวณความเสี่ยงกันดูนะครับผมส่วนแนวรับเนี่ยผมมองว่าเราไปรับเนี่ย 3,900 ก่อนเลยแนวแรกนะครับผมโลนี้ถ้าไม่หลุดเนี่ยเราก็รับได้ถึงเนี่ย 3,860 นะครับผมก็เป็นจุดโลของเมื่อวานนะครับผมมองว่ามันยังรับได้อยู่นะแนวเนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวได้นะผมตรง 70 80 เนี่ยลงอาจจะมองรับได้ตรง 3,870 3,860 เนี่ยแนวเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นราคาที่สวยเนาะจะมีการดีดเด้ง 500 ถึง 1,000 จุดนะแต่ช่วงนี้เขาเด้งที 1,000 2,000 นะเพื่อนๆก็มองว่าอาจจะแบ่งไม้เข้าได้นะผมก็ 3,900 เนี่ยก็อาจจะแย่ไปก่อนนะครับผมแต่จริงๆผมอยากให้เข้าเนี่ย 3,860 ถึง 3,870 นะครับผมก็ SL เนี่ยก็ไม่ควรหลุด 3,840 ละเรียกได้ว่าถ้าเขาหลุดตรงแนวรับสำคัญเนี่ย 3,850 ผมมองว่าอาจจะวางไว้ 3,840 เนี่ยถ้ามันเบรกหลุดลงไปเนี่ยเราอาจจะไม่บายแล้วนะครับผมก็เรียกว่ามันจะมีการปรับตัวลงไปถึง 3,800 ได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะถ้าหลุดลงไปเนาะก็เรียกได้ว่ายังไม่กลับตัวนะแค่เขาเรียกว่าพักหายใจนะตอนนี้ก็อย่าลืมนะผมคำนวณความเสี่ยงและมี TPSL ที่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆและนี่นะครับผมคือแผนเทรดทองคำสำหรับเช้าวันนี้นะผมเน้นย้ำนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับมี TPSL ให้ชัดเจนนะครับและหากเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นสามารถพิมพ์พูดคุยแลกเปลี่ยนที่ช่องใต้คอมเมนต์เลยได้นะครับ และวันนี้นะผมโค้ชแม็กกี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด